สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
ครับก็ไปสู่ซุปเปอร์โปรนะครับ
กลับมาพบกับเรานะคะ ก็ต้องพบกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ รถเด็ดๆมาให้ชมอีกแล้วค่ะ
วันนี้นะครับก็คือรถยอดฮิตเลยนะครับ ตัว Attrage Smart ตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับสีนี้สียอดนิยมเลยนะคะ สีเทาดำกราไฟต์เกรย์ราคารถ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับ และคันนี้นะครับลูกค้าก็มีสิทธิพิเศษอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกรับสิทธิ์เป็นข้าราชการนะคะ ก็ใช้เงินออกรถเป็นฟรีดาวน์แต่ว่ามีซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ เพียง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ
โอ้โหนะครับฟรีดาวน์เลยนะครับ อยากติดอะไรก็สั่งติดได้ต่างหากด้วยนะครับ แล้วก็ค่างวดบอกเลยว่าโอ้สบายสบายแค่เพียง
หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ที่ได้เป็นตัวท็อปด้วย
โอ้โห
ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะรับของแถมบางอย่างเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเลือกรับเป็นบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะ ห้า ปีค่ะ
โอ้โหนะครับ ก็คือสามารถสับเปลี่ยนเองได้นะครับ อันไหนไม่เอาก็บอกเนาะอยากเปลี่ยนอะไรก็คุยกันได้นะครับแล้วก็ได้การตกแต่งตามที่ต้องการด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยดีกว่า ว่าคันนี้นะครับมีออปชั่นและได้แต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ
ที่แจ้งไปนะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนชุดแต่งนะคะ เป็นบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แต่ตัวรถเดิมๆนะคะ ก็สวยแล้วก็คุ้มค่าเช่นกันนะคะ เพราะออปชันที่มีมาให้นะคะ ถือว่าครบถ้วนมากๆนะคะ กับตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี มีไฟเรียไลท์ให้พร้อมระบบออโต้เปิดปิดลำแสงอัตโนมัตินะคะ มีไฟตัดหมอกให้ครบถ้วน กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงาเมทัลลิกแบบนี้ขลิบด้วยสีแดงนะคะ โหดูแบบสวยงามนะคะแล้วก็ยังมีระบบอัจฉริยะนะคะ เอฟ ซี เอ็ม เตือนการชนด้านหน้าตรงป้องกันการ ชนนะคะ แล้วก็มีเตือนการชนกำแพงให้ด้วย โอ้โห ถือว่าครบครันจริงๆค่ะ
ล้อแม็กของรุ่น Smart นะครับก็จะให้มาเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วเป็นสี two-tone นะครับนี่มีการเล่นเส้นทั้งสีเงินสีดำนะครับนอกจากนี้นะครับตัวยางก็ให้มาเป็นยางคุณภาพนะครับตัวนี้เป็นของโยโกฮาม่านะครับเป็นไซส์ขนาด หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับก็ใส่ให้พอดีซุ้มนะครับขับนิ่มๆเนียนๆอันนี้บอกเลยว่าผมแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะใช้ตัวนี้คุ้มค่าเลยนะครับระบบเบรกก็มีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ นะครับก็มีใส่มาให้ครบแล้วนะครับตัวฟิล์มนะครับตัวนี้เราติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับกันสาดข้างยังคงมีติดให้ทั้งสี่บานทั้งคันนะครับกระจกมองข้างก็เป็นแบบพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับติดด้านข้างตัวนี้มาให้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับมีปุ่มล็อกรถและปลดล็อกรถด้านข้างให้ด้วยตัวนี้เพราะว่าเรามีกุญแจเป็นกุญแจ เค โอ เอส หรือ Keyless นั่นเองครับทำให้เราแค่พกกุญแจเข้ามาใกล้ๆครับสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะครับด้านล่างไม่มีสเกิร์ตนะแต่จะมีตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับเป็นตัวเหมือนตัวแต่งด้านข้างนะครับมาจากโรงงานเลยนะตัวนี้ช่วยบังขอบเหล็กที่ด้านล่างด้วยนะครับทำให้รถเราดูดีมากขึ้นนะครับแต่ข้างบนก็ยังมีติดเสาอากาศครีบฉลามให้อยู่ด้วยนะครับ
ตัวรถนะเขาจะมีตัวกล้องมองภาพขณะถอยจอดให้อยู่แล้วนะคะ จะขึ้นให้อัตโนมัติเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลัง ภาพจะขึ้นที่หน้าจอตัวรถให้เลยนะคะ แต่ว่าเรามีการติดตั้งเพิ่มเติมเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังอีกสองจุด ก็จะได้ครบเลยทั้งภาพและเสียง เตือนการถอยจอดได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ไฟเบรกนะคะ ไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี คมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นอกจากนี้นะ ยังมีปุ่มนี่สามารถใช้ keyless เปิดฝาท้ายนะคะ หรือจะ double click ที่รีโมทหรือว่าจะเปิดจากด้านในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันใช้สอยด้านหลัง
พื้นที่
สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร มีขนาดแบบถือว่าจุมากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่ลูกค้าซื้อเพิ่มก็คือถาดท้ายแบบของแท้แบบนี้นะคะ ก็วางของเปียกอะไรได้เลยนะคะทำความสะอาดของถาดก็จะมีอุปกรณ์นะคะ
ด้านล่างของง่าย
ฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีพวกปั๊มลมไฟฟ้านะคะ น้ำยาปะยางเนาะเหล็กลากจูงประแจขันบล็อกต่างๆ ส่วนแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองค่ะ
เสื้อภายในนะครับของ Attrage Smart จะให้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับนี่ที่เท้าแขนตรงนี้นะครับเป็นหนังมาเลยนะแล้วมีการตกแต่งได้เป็นสีเทาๆให้ด้วยนะครับและนี่เลยนะครับลูกค้าสั่งแต่งเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวไฟส่องเท้าอันนี้สามารถเลือกสีได้นะครับมีทั้งสีฟ้าสีแดงแล้วก็อันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวนั่นเองนะครับคลีนๆกันเลยนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้ามีการตกแต่งด้วยหนังด้วยนะเนี่ยมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยนะครับทำให้การขับขี่เราสะดวกสบายและง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับปุ่มต่างๆมีให้ครบนะครับไม่ว่าจะตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลหรือปุ่ม Multi Function นะครับเวลาควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงระหว่างขับขี่ก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้นะครับตัวไฟนะครับเราสามารถตั้งค่า auto ตรงนี้ได้นะนี่ set auto ไว้เลยนะครับเวลาเข้าที่มืดไฟก็ติดเองออกที่สว่างไฟก็ดับให้เองด้วยนะครับอ่าแล้วก็นี่ปุ่ม Push Start นะครับมีมาให้เรียบร้อยนอกจากนี้ระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงสามารถเปิดและปิดได้ด้วยนะนี่มีปุ่มตรงนี้ให้เปิดปิดได้แล้วก็มีระบบ traction control นะครับเป็นระบบช่วยควบคุมสมดุลรถเวลารถมีการเสียสมดุลจะมีระบบช่วยควบคุมสมดุลรถอัตโนมัติให้และนี่ก็คืออีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ลูกค้าสั่งติดเพิ่มก็คือตัวกล้องบันทึกหน้านั่นเองนะครับนี่บันทึกเหตุการณ์ต่างๆระหว่างขับขี่นะครับมีความปลอดภัยมากขึ้นนะแล้วกระจกมองหลังของรุ่นนี้นะครับมากับรถเลยก็คือกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ สามารถเปิดปิดการตั้งค่าอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยด้วยนะครับ แล้วก็จอของรุ่นนี้นะครับก็ให้มาเป็นจอทัชสกรีนนะครับนี่สามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้ไม่ว่าจะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี นะครับจะสามารถเชื่อมกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ที่ระบบมือถือเราได้ แล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดให้ด้วยนะครับนี่ระบบแอร์รุ่นนี้นะครับให้มาเป็นแอร์ออโต้นะเนี่ยเซตค่าไว้ได้เลยอยากตั้งกี่องศาครับแล้วกดออโต้เดี๋ยวระบบเขาจะจัดการอัตโนมัติให้เองได้เลยนะครับสะดวกมากๆแล้วก็ปุ่ม Auto Start Go นะครับก็มีให้ด้วยนะเป็นตัวช่วยควบคุมการปล่อยค่าไอเสียของรถคันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เกียร์รุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับการเปลี่ยนเกียร์ก็จะไหลลื่นรวมถึงการประหยัดน้ำมันก็จะดีขึ้นด้วย
สำหรับพื้นที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากเลย นี่พื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะยังเหลือนะจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรค่ะ ถือว่านั่งได้อย่างสบายเลย นั่งเต็มที่ได้ทั้งหมด สาม ที่นั่งนะคะ มี belt ให้ครบทั้ง สาม ตำแหน่ง ถ้านั่ง สอง คนตรงกลางดึงมาเป็นที่เท้าแขนวางแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ แถมรองรับการติดตั้งเบาะเด็กนะคะคาร์ซีทด้วย แล้วก็มีนะคะ มือโหนจับให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีหลังเบาะก็จะมีที่เก็บของนะคะ มีหูเกี่ยวของต่างๆ ถือว่านั่งสบายเลยค่ะ
และจุดเด่นที่สุดของรถรุ่นนี้ก็คืออัตราสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยครับเพราะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้านั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเครื่อง Eco Car แท้นะคะ จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที เชนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลแล้วยังประหยัดน้ำมันได้สูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยค่ะ
แล้วก็ยังรองรับน้ำมันได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า หรือแม้แต่ อี ยี่สิบ ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ
แต่ความคุ้มค่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในโปรโมชั่นนี้เราแถมบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และฟรีแพ็กเกจการเช็คระยะตลอด ห้า ปีแสนโลนี้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับมีแพ็กเกจตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะลูกค้าครับสามารถเอารถเข้าเช็คศูนย์บริการนะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ เพราะว่าจะฟรีทั้งค่าแรงและเคมีภัณฑ์เข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศ และมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด ห้า ปีเต็มนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหไงคุ้มค่าสุดๆนะครับได้รถตามต้องการนะครับพร้อมแพ็กเกจที่คุ้มค่าตามใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับข้อดีคันนี้คือลูกค้าไม่ต้องมารับรถเองด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้าน พร้อมตุ๊กตาน่ารักน่ารักและของที่ระลึกให้เต็มที่เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อคันนี้ครับไปส่งลูกค้ากันดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ